ครับผม
พี่บอยครับ
โอเค
เอาเลยเนาะ
อ่ะอดีตคู่จิ้นเราไม่ถึงอดีตคู่จิ้นเนี่ยคู่
ครับ
คู่จิ้นเราอยู
จิ้นเดี๋ยวอยู่
่
ครับผม <laughs> ครับผมฮะทราบข่าวแล้วครับ
ได้ฤกษ์แต่งแล้วปลายปีไอ้
อี
ก็ยินดีด้วยครับผมฮะ
มีโทรไปแบบยินดีส่วนตัวหรือยังคะ
ยังไม่ได้โทรไปเลยนะครับก็มีตอนที่อย่างที่บอกข่าวที่แล้วก็คือพอวันที่รู้ว่าที่ว่ามีเกิดการขอแต่งงานก็มีส่งข้อความไปครับผม
อืม
แต่นี้ก็เขาได้เลิกแล้วรอการ์ดใช่ไหมตอนนี้
รอการ์ดครับผม
ไม่ดิ
รอการ์ด
ส่งข้อความไปพี่ตอบกลับมาว่า
ตอบมาบอกว่าก็ตอบมาว่าขอบคุณอะไรขอบคุณนะนายอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่ใช่
เตรียม
แก๊งจะมีจัดแบบ
สละโสดให้
สละโสดเหรอ
สลัด
ที่สละโสด
โอ้ยก็ส่วนใหญ่แล้วปาร์ตี้สละโสดเขาก็ต้องผู้หญิงกับผู้หญิงกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือเขาคงไม่ชวนผู้ชายผมว่า
อืม เออเตรียมของขวัญอะไรให้ไหมคะ
เราก็เตรียมแค่ไปงาน
เออเราก็เตรียมตัวแสดงความยินดีอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมใช่ใช่
เตรียมของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ของขวัญรอไว้เขามีลูกแล้วเตรียมของขวัญลูกเขาครับ
เอ้ยมองข้าม step เลยนะ
มองข้ามมองข้าม
งานแต่งนี้ใส่ซองปกติ
ครับผมใช่ฮะ
อย่างคุณป๊อกเองเขาบอกอนุญาตนะให้มาร์กี้เล่นละครเล่น love scene อะไรอย่างเงี้ยได้ปกติ ไม่เกรงไหมตัวเราจะยังไงคะ
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเกิดผมต้องเล่นกับกี้เหรอ
ถ้าเราแต่งงานแล้วใช่
คือความจริงแล้วถ้าได้เล่นมันก็คือการทำงานนะครับทุกวันนี้คืออย่างผมเล่นละครกับ คนที่มีแฟนก็มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็แค่ขอโทษขอโพยกันแล้วก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับผม
อืมเราจะไม่เกรงขึ้นเนาะเพราะเขามีสามีแล้ว
ไม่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  ไม่ไม่ครับผมได้
เออ
ความจิ้นเคมีจิ้นอะไรมันจะลดลงไหม
คือผมว่ามันอยู่ที่มุมมองของคนที่ดูมากกว่านะครับคือสำหรับตัวผมเองอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เฉยๆอย่างที่บอกอ่ะ ผมอาเช่นผมทำงานกับคิมก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยคิมก็มีแฟนแล้วใช่แฟนกันไหม
อ่าแฟนแล้วแฟนแล้ว
ไปเถอะต้องมาถึงแล้วนะไป
ก็ผมว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคครับ
คือล่าสุด
คอยเลือกเอาเหมือนน้องวันใหม่ค่ะติดหนึ่งในอันดับน้องเด็กค่าเทอมสูงที่สุดเลย
เออบอกค่าเทอมสูง
อ๋อเหรอ
ตกใจ
ติด top five
เลยติด
ไม่โยนมาเร็ว
ค่าเทอมเหรอฮะ
ถ้าเดินไป
ค่าเทอมน้องอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมยังไม่รู้ค่าเทอมมันใหม่เลยครับ <laughs> ส่วนใหญ่แม่เป็นคนดู
แต่เราก็อยากให้น้องได้
ค่าเทอมเหรอคือผมว่าอย่ามานั่งจัดอันดับเรื่องค่าเทอมอะไรกันเลยเราก็มันก็ขึ้นอยู่มันแต่โรงเรียนก็คงมี rate ค่าเทอมต่างกันออกไป นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างผมบอกตามตรงว่าตัวผมเองอะผมก็ไม่ค่อยได้ทราบเรื่องค่าเทอมอะไรเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่คุณแม่เป็นคนดูแลแต่ผมก็แค่รู้แค่ว่าอยากจะให้น้องได้ไปเรียนในที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่เราได้คุยกับคุณแม่ช่วยกันเลือกโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาบอก
ใช่ก็ช่วยกันครับก็ดูกันว่าเออตอนนี้อยากให้เขาไปเรียนในหลักสูตรไหนอะไรยังไงแบบว่าเขามีอะไรที่ต้องพัฒนาโรงเรียนนี้กับโรงเรียนนี้มีข้อดีต่างกันยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เราดูที่คุณภาพการศึกษามากกว่าที่ว่าแพงมีแพง
ใช่ผมว่าแพ้นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพนะครับผมมันขึ้นอยู่กับตัวโรงเรียนมากกว่า
เขาเปิดตัวเลขมา
โอ้ยไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับผมอันนี้เพิ่งอนุบาล3เองนะครับ ครับผมสงสารผมแล้วกันนะครับผมค่า <laughs> เทอมแพงขนาดนั้น
ไม่ค่าใช้จ่ายที่ได้มามันเหมาะสมกับการดูแลของเขาไหมครับบอย ดูแลเราโรงเรียน
ไม่ อาจจะจริงก็อยากรู้ว่าเขาไปเอาค่าเทอมเลขนี้มาจากไหนอะไรเงี้ยคิดว่าคงไม่ใช่เลขจริงอะครับเพราะว่าค่าเทอม
พอเห็นเลข พอเห็นแบบนี้ตกใจไหมครับผมค่าเทอม
ตกใจครับแล้วก็คิดว่าแต่คือมัน คือผมไม่รู้เลขชัดเจนนะเท่าที่รู้ว่าไม่ใช่เลขนี้อยู่แล้วครับไม่ถึงเท่านี้อยู่แล้วค่าเทอมเด็กอนุบาล3คงไม่แพงขนาดนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
กลับไปถามคุณแม่เลยไหมคะ
นะอ๋อแล้วถามแน่ <laughs> ถาม
เป็นเพราะหลักสูตรนานาชาติด้วยปะคะพี่มันก็เลยแบบแพงกว่า
ก็ตอนใหม่เรียนหลักสูตรนานาชาตินะครับแต่ว่าก็คงไม่ใช่ค่าเทอมแพงขนาดนี้ครับผม คือในความจริงแล้วถ้ามันดีจริงคุณภาพดีจริงเราก็ยินดีอยู่แล้วครับคืออย่างที่บอก ผมคงไม่ได้ไปสนใจเรื่องว่ามันแพงอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่คือเอาเป็นว่าให้คุณภาพมันเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องจ่ายไปก็คือโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้องไปเรียน happy ไหมครับบอย
ชอบครับคือวันใหม่เขาเป็นคนชอบโรงเรียนอยู่แล้วครับชอบไปโรงเรียนเจอเพื่อนเจอคุณครูเขาจะ happy ไม่งอแงไม่งอแง
จะมีไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มอะไรให้น้องอีกไหมคะ
ก็เรียน
ไปทางไหนพิเศษไหม
ก็มีเรียนภาษาครับผมเรียนภาษา อะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีเรียนดนตรีบ้างนิดหน่อย
ได้
คือก็สอนก็พยายามสอนอะไรที่เป็นพื้นฐานนะครับแต่ว่าคือด้วยความที่เราอาจจะแบบไม่ได้เก่งเรื่องสำเนียงมากเราก็ ไม่ได้พูดสำเนียงให้เขาฟังมากอยากให้เขาไปได้ฟังสำเนียงที่ถูกต้องจากครูฝรั่งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อก็คือไม่ได้กังวลว่าจะสอนผิดแต่ว่าแค่กลัวเอาสำเนียงที่แบบว่าไม่ถูกต้องจริงๆไปให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยให้เขาไปฟังจากคุณครูที่โรงเรียนดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็นพวกพื้นฐานเช่นคำศัพท์อะไรเงี้ยเอาสอนให้เขา
ขออีกนิดนึงค่ะพี่บอย
เขาอ๋อคืออย่างแบบ เรา มันจะมีที่เรารู้สึกว่าพออันเนี้ยเขาได้ไปลองเรียนแล้วเขาชอบอะไรเงี้ยก็มีครับเช่นแบบ ตอนนี้เขาเรียนเกี่ยวกับพวกปัญหาชาวอะไรเงี้ยที่จะต้องใช้ความคิดที่แบบว่าต้องแบบได้ดูรูปแล้วก็เทียบรูปอะไรพวกเนี้ย เขาจะชอบเราวัดได้จากว่ากลับมาเขาเอากลับบ้านมาทำเองอะไรพวกเนี้ย
ค่าเทอมแพงงี้กลัวแบบกลัวเป็นดราม่าอย่างงี้ไหมคะพี่แบบถูกจับผิดเรื่องค่าเทอมแพงอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ครับไม่ควรเป็นเรื่องดราม่าอย่างแรงครับเรื่องนี้
ไปญี่ปุ่นเป็นไงบ้างบอย
ฮะ
ไปญี่ปุ่นเป็นไงบ้างทริปนี้
สนุกดีครับสนุกดีครับก็ไปพักผ่อนกันทางครอบครัวครับนี่มันเป็นที่ที่เรา plan กันไว้ล่วงหน้านานพอสมควรครับเพราะว่า จองตั๋วไว้
แต่ดูเหมือนครอบครัวเราชอบญี่ปุ่นมากเลยนะ
ไปบ่อย หลายคนบอกว่าไปบ่อยกันเหลือเกินทั้งครอบครัว
เพราะว่าคือเราก็คงก็ชอบประเทศญี่ปุ่นด้วยหมายถึงว่าเราก็แบบ เออ ชอบอาหารชอบเมืองเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างคราวนี้ที่ไปก็ไปในที่ที่แบบเราไม่เคยไปอะไรเงี้ยเหมือนกับไปฮอกไกโดหน้าร้อนอะไรเงี้ยก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง บรรยากาศที่ร้อนมากครับผม
ดีร้อนไปเจอร้อนกว่า
<laughs> ร้อนร้อนเหมือนกันแต่ก็ดีแต่ก็ดีอะชอบ
วันใหม่เป็นไงบ้างครับ วันใหม่เป็นไงบ้างครับ
ดีครับวันใหม่เขาก็สนุกเนาะคืออยากจะบอกว่าทุกวันนี้ที่เวลาเราไปเที่ยวกันครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่า เกินสัก60-70%อ่ะคือเราพาน้องไปเที่ยวแหละเราก็อยากพาเขาไปเปิดหูเปิดตาพาเขาไปเที่ยวในเพราะนั้นเราก็จะมีการจัดวางโปรแกรมที่เป็นของเขาอะครับสวนสัตว์บ้างอควาเรียมบ้างอะไรบ้างให้เขาแบบ enjoy ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขารู้
ไม่ได้ปิดเทอมครับผมแต่ว่าคือเป็นช่วง คือมัน plan ไว้กันแบบครึ่งปีอะครับอืมใช่
เวลาโรงเรียนนะไป
เออไม่น้อยครับเพราะว่ามันเป็นวันหยุดพอดี มันเป็นวันหยุดที่หยุดกัน4-5 วันนะครับ
โอเคคร
โอเค
ขอบัคุณครับผม
บ
มีเรื่องไม่เสียค่าเทอมไหนไม่รู้เรื่องเลย
เขาจัดอันดับว่า
280,000เอง คนละแข้งพี่ชายไม่ร่วงหรอก ต้องไหนเต้ งานเดียวพอพี่บอย
วันใหม่ออกงานเดียวก็ได้แล้วป่ะ
670,000เหรอ
เป็นน้องนาดา
ไม่รู้ว่ามีใครสามแยก
ของนาดาแต่ของ
ว่ามีใคร
วันใหม่แค่
สามแยก
500,000
280,000
เดี๋ยวฉันถ่ายรูปพี่บอยก่อน หน้าบอยหน้า
พี่บอยต่อด้วยเอา ป้า
ไม่สว่างแล้วสว่างแล้ว
เนี่ยเล็งอยู่นานมาก พี่บอยหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
บอยมาแล้วบอย
นี่เหรอ
มาครับ อย่าเรียกเดี๋ยวบอยหันอยู่แล้วบอยรู้งาน โอเค เอาบอยมองบนด้วย โอเค เดี๋ยวแนวอีกทีหนึ่งนะบอยนะ อันนู้นค่ะไม่ต้องเข้ามาค่ะ
ฮะ สักครู่ฮะ
นั่นอย่าถ่ายภาพคู่บอยเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้ค่าเทอมมันก็แพงกว่าสมัยเราอะ
สายรับจากแอปก็จัดสายรับจากแอปแบบดีมากเลยนะทำไมหล่อมากเลย ก็จัดไฟดีมาก เขาจะเป็นได้สายรับจากแอปที่ดูบอย ปกรณ์หล่อจังเลย
ขอดูหน่อยอะไรอ่ะ
พอจับรับ
280,000 อ่ะ
แพงมาก
เอาไปมาไม่รู้
แล้วเดี๋ยวคืนนี้แคปนะเราก็ด่าเลย
ของอะไรนี่ของอะไรได้ไหม
อ๋อของทีวีพูเหรอ เอ้าของทีวีพูจ้า อ๋อทีวีพูลงจ้า
ไม่มันอาจจะเป็นภาพแบบ